เจ้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะ Bounyoo จะนำพาทุกคนขี่เรือท้องแบนไปเบิ่งภาพบรรยากาศอ่าเลียบแคมน้ำหุ่งนะพี่น้องเนาะเป็นจังไดเดี๋ยวติดตามเบิ่ง Bounyoo เด้ออ่ะเออบ่แน่ใจขี่ซาเอาเนาะ <laughs> โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออไปมาผู้ใดสิมานำได้กลางคันห่มได้แหละมันกองเฮาสิเปียกอ้าวขี่เหือท้องแบนเลาะเลยพี่น้องเนาะวันนี้เนาะมาไปนำกันไปนำกันเอาจับกดจับกดอะไรจับเด้อเออจับไว้ฮุบก็ได้ครับแบบนั้นนะโอเคโอ้บรรยากาศดีไล่พี่น้องว้าอยู่ทางน้ำหุ่งไชยบุรีโอ้กองเปียกแล้ว <laughs> อ๋อนี่เป็นตะกี้เพิ่นเอิ้นตลาดมืดเนาะตลาดมืดโอ้
อย่าลืมไลฟ์สดเพิ่งกันเลย
เออจักน้อยจักน้อยที่ไลฟ์สดเนาะหลังจากบันทึกวิดีโออันน่ะเมื่อกี้ไปพุ่นเป็นอะไรทางพุ่นทางเหนือน่ะทางเหนือเป็นจังได
ก็คือกันนั่นแหละทางเรือก็ได้มันน้ำคุณที่เอาเรือขึ้นไปแล้วเมื่อเช้านี้มันน้ำแห้งแท้เมื่อเช้าเลยแล้วมันไปบ่ได้
โอ้ไปบ่ได้เลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ฮะขึ้นไปได้แล้ว
อ่าบ่มีบ่อนน้ำล้นน้ำหยังติ
บ่บ่
อ่าที่ว่ายังเกือบน้อยนึงเนาะคันอีกน้อยนึงนี่บ่เหลือแหละอ่าอันนี้เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมพี่น้องเบิ่งแต่เรียบฟังเลยเนาะเรียบฟังอ่าเรียบฟังอยู่แถวนี้จะเป็นเขตของบ้านสี่เมืองเนาะบ้านทินเจ้าบ้านทินสี่เมืองอยู่นี้เกือบเขาแล้วในที่เนาะนี่เนาะมื้อเช้าเนาะเบิ่งมือไม้ค้างพี่เต็มแล้วเด้พี่น้องเอ้ยโอ้เออไม้โคนไม้ค้อนอ่าของเอาขี้เหือท้องแบนเนาะตอนนี้เนาะโอ้กองเปียก <laughs> เดี๋ยวเซ็ตกองแป๊บหนึ่งอ่ะนี่บรรยากาศโดยรวมพี่น้องเอ้ยอ่าเมื่อกี้เหือพีเมื่อกี้นะจักพี่มาเรื่อยเลยมากันสามคน ตัวนี้ล้นแล้วนะพี่น้องเนาะ ลนอันนี้ เกือบเขาแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ มันก็เข้าไปได้แล้วเด้เนาะ เด้ โอ้บ่อนนี้ไล่เขาแล้วพี่น้อง อันนี้บรรยากาศที่ อ่าเป็นประกาศสดนะพี่น้องเนาะที่ เราได้มาบันทึก ให้พี่น้องได้เบิ่ง แต่แถวนี้สูงอยู่แถวนี้เนาะ แต่ว่าแถวนี้นี่ต่ำแถวนี้แถว
ส่วนสลี
สวนสาลีบ่นั่น โอ้ริบเลย อันนั้นเป็นสวนสาลีเด้อนั่น สวนสาลี อันนี้เป็นบ้านนาไฮเนี่ย อ่าทางเขต ฝั่งบ้านนาไฮ อ่า ถ้าฝนบ่สืบต่อตกก็จะน่าจะบ่มีปัญหาพี่น้อง อ่าแต่ตอนนี้นี่รู้สึกว่าฝนตกลงมาอีก ไอ้บ่ฝนตก กองเปียกตลอด
เขาไม่ได้ อย่ามันมันเสียตาย เสียปานนั้น
เบิ่งสวนสาลีสวนต้นกล้วยเนาะต้นกล้วยก็ถึกท่วมแล้วอยู่ทางนี้ เดี๋ยวพอสิขึ้นไปเบิ่งเนาะกายขั้วไปหุ่นเบิ่งอีกบัดนึง อ่า เอาเอาขึ้นไปเบิ่งถึงขั้วหน่อยนึงเนาะขี่ไปแล้วเนาะ หาเพิ่นขับไปเฮือไปเบิ่งถึงขั้วหน่อยนึง
โอ้น้ำเขาหน่อย
เอานึงน้ำเต็มเฮือบ่มีเอาออก มันมีมีหยังค้างงั้นบ่เนาะ อ่า
แล้วมัน
คือวันที่สิบสามเนาะวันที่สิบสี่เดือน อ่าเดือนหกปีสองพันเอ็ดนั่นน้ำท่วมพี่น้องเนาะน้ำท่วมไชยบุรีนี่อ่าบริเวณนี้ท่วมหมดเนาะท่วมหมด อ่าน้ำท่วมหมด เบิ่งแต่คาบน้ำที่ Bounyoo ได้นำเสนออ่านะวิดีโอผ่านมาแหละอ่าแต่ว่าปีนี้เนาะวันที่สิบสองเดือนแปดอ่าปีสองพันยี่สิบสองถือว่าน้ำขึ้นเพียงฟังเลยพี่น้องเนาะสรุปคือน้ำขึ้นเพียงแต่ฟังกองกะถึงน้ำฝนตกอ่านี่แหละบรรยากาศที่ Bounyoo ได้นำมาฝากทุกท่านทุกคนพอดีน้ำเต็มฟังพอดี
บ่ได้แล้วน้ำน้ำสิเข้าเหือ
เออ
มันมีอย่างปานนะ
อ่าอ่าอ่ามีแต่ว่าไปแว่นเลย <laughs> มันมีเมียงปานอยู่ฮั่นเนาะมันมีหยังปานอยู่อันห่างลุ่มอ่าเฮ็ดให้น้ำมันฟงขึ้นเดี๋ยวเราสิเข้าไปพักไปอันก่อนอ่าจุดนั้นจะเป็นขั้วนะพี่น้องเนาะขั้วข้ามอ่าบ้านที่เมืองบ้านนาไฮไหมโอเค
น้ำมันยังออกมาซะกระดอนรุดหนึ่ง
มันน้ำออกมาแต่เขามาแต่ค้าง
ฮะ
ไม่อัน
ปานนะ ไม่ปานฮะมาเลยมาเลย
สมมติว่าน้ำมันเป็นปุ้ง
เออแม่น้ำมันเขาอันนั้นอ่าขอบใจขอบใจโอ้คักไล่พี่น้องบรรยากาศเนาะอ่าอย่าเป็นไม้ค้างอยู่กองฮันมาขันโฮมโอเคเนาะขอบใจขอบใจนำถ่าย <laughs> ถ่ายภาพอยู่ห่างใต้ให้น้องทหารเพิ่นอืมเพิ่นก็สิได้ปลดแล้วก็สิได้เอาออกละ
ยันมือมือมันนี่
โอ้เมาเหือแล้วเนี่ยเอ้ยเมาเหือเลยโอ้
เสื้อซูซี่บ่ใส่เลยเนาะ
<laughs> เออบ่ยานดอกน้ำ <laughs> บ่ยานน้ำดอกเนาะหลายคนที่เขามาเบิ่งอ้าวคือบ่นุ่งเสื้อชูชีพเด้สิลอยน้ำเปลี่ยนอยู่พี่น้องเนาะบ่เป็นหยังบ่ยานบ่ค่อยยานน้ำแม่นเอาขอบใจพี่น้องเด้อที่ติดตามเนาะขอบใจไอ้ทหารอ่าไอ้น้องทหารเพิ่นพา Bounyoo ได้ขี่เรือไปเลาะอ่าอยู่ทางพุ่นเนาะเห็นว่าบรรยากาศเนี่ยอันนั้นหลายคือว่ามันบางบ่อนก็ล้นเนาะอยู่ทางพุ่นนะบางบ่อนล้นเข้าไปล่ะทางพุ่น อืมแต่ว่าโดยสรุปโดยรวมคือน้ำได้ลดลงแล้วพี่น้องอ่าลดลงแล้วปัญหาคือว่าตอนนี้นี่ฝนตกมันตกไปตตกทางเหนืออีก ตกทางเหนืออีก
เร่ง น้ำมัน มวนมันขึ้นมา
อืมเมื่อกี้ เมื่อกี้น้ำมันขึ้นเขาข้างล่างหีเขา
ลงอีกก็งัดเข้าอยู่เขาเอาเขาเอาขึ้นมางัดเดียวหนึ่ง
อุ้ยอ่าเฮ้ย ตลาด ตลาดตกห้องมือกองตลาดตกห้อง เอาขอบใจหลายๆเด้อ ขอบใจชิกออกเมื่อไหร่ที่ไปนี่ โอเคโอเค เช็คจักรมาเช็คจักร เจ้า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  เนี่ยพี่น้องเอ้ย ขอบอกขอบใจ ก็ถือว่า น้ำนี่มันลดลงแล้วแหละเนาะน้ำได้ลดลงแล้ว อ่าต่างแต่ว่าถ้ามันตกอยู่เหนือไล่ก็จะเฮ็ดให้มันไล่ลงมาไล่แล้วก็สิล้นฝั่งอีก อ่า เออสบายดีสบายดี อ่า มื้อเช้านี่ล้นมาพี่น้อง มื้อเช้าล้นมาถึงพี่นะท่วมลังตีนในบริเวณนี้ เนาะ บริเวณนี้ท่วมลังตีนเลย เกือบ เนาะแสดงว่ามันเพียงพอดี หลายคนก็ขนเครื่องขนของนี่แหล้ว คนเครื่องขนของนี่ล่ะ นี่เป็นคราบน้ำเบิดตัวนี้ เนาะตัวนี้มันคราบน้ำเบิด คราบน้ำในตอนเช้า อืม เดี๋ยวผมจะสิพาไปเบิ่งกองขั้วอีกเทื่อนึงเนาะ ว่าระดับน้ำมันขึ้น หลายหรือน้อยหรือว่าลดลงส่ำใด อ่ากองขั้วก็จะมีขีดไม้อยู่หั่นนะพี่น้อง อ่ากองขั้วนะ นี่แหละ อ่ามีขีดไม้อยู่กองขั้วหั่นเดี๋ยวเราไปเบิ่ง อ่า อืมที่ว่าคันฝนบ่ตกเหนือมาอีกนี่ที่มันมันคือสิบ่มีปัญหาหยัง อ่า อันนี้จะเป็นภาพอัปเดตล่าสุดเนาะตอน อ่า สิบสามโมงสี่สิบนาที เนาะสิบสามโมงสี่สิบนาที เห็นบ่พี่น้อง ตอนมื้อเช้ามันจะอยู่เลข อ่าอยู่เลขสี่เลขห้า เนาะเลขเลขสี่เลขห้าเพียงเลขห้าพุ่นแหละ อ่าเลขห้าก็ขึ้นเลขหกพุ่น อ่าเห็นบ่มื้อเช้านำไล่เขานี่มืด นำไล่เขา อืม นี่มันคาบนำเนาะ เบิ่งปีกายพี่น้องปีกายนำท่วมนะวันที่สิบสาม เนาะวันที่สิบสี่เดือนเดือนหกนำขึ้นเพียงพี่เห็นบ่เห็นคาบบ่พี่น้อง อ่าเห็นคาบบ่อยู่เฮือนเพิ่นน่ะนะ เห็นแต่คาบนำนะ เป็นขีดอยู่ เนาะเป็นขีดอยู่ คาบนำขึ้น เอาจากสันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ อ่า Bounyoo กาสิได้ขออนุญาต อ่าจบลงเพียงนี้ก่อนเนาะให้พี่น้องติดตามในคลิปต่อไปเด้อ อ่าคลิปต่อไปคลิปต่อไปเจ้าจะได้ ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว เออลงแล้ว อ่า อ่า